สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาขับรถไปเลาะเที่ยวนอกเมืองพี่น้อง ไปเลาะเที่ยวเลาะชมเบิ่งข้างนอกเมืองเพิ่น แถวตามบ้านนอก แถวตามชนบทบ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งใด ออกมาเลาะนอกเมืองเด้อจ้า สิว่าบ้านนอกก็บ่แม่นดอกพี่น้อง แบบว่าเป็นหมู่บ้าน เป็นอำเภอน้อยๆ ออกมาข้างนอก บ่ได้อยู่ในเมือง สิว่าเพิ่นบ้านนอกมันก็บ่บ้านนอกคือบ้านเราเนาะ บ้านนอกเมืองนอกมันก็เป็นในเมืองบ้านเรา มาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นพี่น้อง อันนี้ว่าข้างนอกแล้ว ว่าหมู่บ้านข้างนอกแล้วเพิ่นก็เจริญ ก็ยังว่าเป็นในเมืองอยู่ แต่ว่าเขตก็ว่าเขตทางนอกเนาะ เขตนอกเมือง มาไปเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านบ้านเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งร้านค้าร้านขายเพิ่น อยู่ข้างนอกนี่สิบ้านบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง บ้านคนอยู่บ้านเพิ่นพัก บ้านอยู่บ้านเซาเพิ่นสิเป็นหลังน้อย สิบ่ตึกใหญ่คืออยู่ในเมือง London อยู่ในเมือง London นั่นสิมีแต่ตึกใหญ่ๆ อยู่แถวข้างนอกออกมาหมู่บ้านข้างนอกนี่ก็สิเป็นบ้านหลังน้อยๆ หลังของไผของมัน หลังตะเปาะแตะแปะ มาเลาะชมไปนำกันจ้า มาพามาเลาะเบิ่งแถวบ้านนอกประเทศอังกฤษ ก็มีร้านเอเชีย มีร้านขายของเอเชียพร้อม สิพาเลาะย่างไปเบิ่งโบสถ์เบิ่งวัดเพิ่นพี่น้อง เลาะไปตามมันหมู่บ้านรอบหมู่บ้านเพิ่น เลาะในเมืองแล้วก็อยากออกมาเลาะเบิ่งบ้านนอก บ้านเพิ่นเป็นจั่งใด บ้านเมืองเพิ่นเป็นแนวใด แถวบ้านนอกเพิ่นก็บ่นอกเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเพิ่นก็เป็นในเมืองไทยเรา มาเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นพี่น้อง แถวข้างนอกประเทศอังกฤษ เลาะแต่อยู่ในเมืองก็อยากเห็นข้างนอก อยากเห็นบ้านนอกเพิ่น บ้านทางนอกเพิ่นเป็นจั่งใด ก็เลยพากันออกมาเลาะเบิ่งพี่น้อง มาหาย่างเลาะ มาหาเลาะเบิ่งตามชนบทตามหมู่บ้านเพิ่นก็มีเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกผักปลูกหญ้าคือกัน แถวบ้านนอกเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผัก ปลูกเป็นสวน เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะก็มีหมดคือกันน่ะพี่น้อง แต่ว่าไปเห็นแต่ในเมืองเพิ่นก็คือจั่งว่าเพิ่นบ่เฮ็ดอิหยังเนาะ คิดแต่ว่ามีแต่การค้าการขาย บัดออกมาเลาะเบิ่งทางนอกก็มีคือกันทุกประเทศ ทั่วประเทศพี่น้อง นี่ล่ะวิวข้างนอกเด้อจ้า เดี๋ยวสิกลับเข้าไปที่พัก กลับเข้าไปแถว London คือเก่าจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า หวัดดีจ้า